สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูในคลิปที่สองของวิชาทุจริตศึกษา ม สาม นะครับ หลังจาก ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูได้สอนนักเรียนในเรื่องการแยกแยะระดับของการกระทำว่าการกระทำของเราเนี่ยแยกออกได้เป็นสามระดับก็คือดีปกติและชั่ว ใช่ไหมครับการกระทำดีเนี่ยก็คือการที่เราทำอะไรก็ตามเพื่อผู้อื่นแต่สิ่งนั้นต้องไม่มีใครเดือดร้อน การกระทำในระดับปกติก็คือเราทำสิ่งใดๆเพื่อตัวเราเอง และสิ่งที่เราทำก็ต้องไม่มีใครเดือดร้อนด้วยเช่นกันส่วนการกระทำในระดับที่เรียกว่าชั่วเนี่ย จะเป็นการกระทำในระดับที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นะครับไม่ว่าการกระทำนั้นจะเป็นเพื่อตัวเองหรือเพื่อเพื่อผู้อื่นก็ตามนะครับ ในชั่วโมงนี้เนี่ยอ่ะเราจะมาดูกันในใบงานที่สองนะครับเราจะแยกแยะระดับของการกระทำนะครับโดยคุณครูจะมีเหตุการณ์ตัวอย่างมาให้ นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันวิเคราะห์กันนะครับ มันมีเทคนิคง่ายๆครับในการแยกแยะระดับของการกระทำก็คือเรามีอยู่สามคำถามนะครับสามคำถาม ทุกครั้งเวลาเราจะทำอะไรลองถามตัวเองก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรา ทำเพื่อใคร นะครับคำถามแรกคือทำเพื่อใครนะครับถ้า ทำเพื่อผู้อื่น แต่ไม่มีใครเดือดร้อนถือเป็นการกระทำในระดับดีแต่ถ้าทำเพื่อตัวเอง และไม่มีใครเดือดร้อนถือเป็นการกระทำในระดับปกตินะครับ อ่าทีนี้มาดูคำถามที่สองที่เราต้องถามทุกครั้ง สิ่งที่เราทำมีใครอื่นเดือดร้อนหรือไม่อ่า ถ้ามีคนเดือดร้อนจะถือเป็นการกระทำชั่วทันที แต่ถ้าไม่มีคนเดือดร้อนก็ให้มาดูว่าทำเพื่อตนเองหรือทำเพื่อผู้อื่นดังที่กล่าวไปแล้วในข้อที่หนึ่งนะครับ พอหลังจากผ่านสองข้อไปแล้วมาถึงข้อที่สามเราก็จะสรุปได้ว่าการกระทำนั้นอยู่ในระดับอะไรดีปกติหรือชั่วนะครับตามที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว นะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูเหตุการณ์ตัวอย่างกันนะครับมาดูเหตุการณ์ตัวอย่างกันเหตุการณ์แรกอ่า A ไม่ขโมยเงินใครเพราะกลัวบาป A ไม่ขโมยเงินใครเพราะกลัวบาปนะครับคำถามที่หนึ่ง A ทำเพื่อใคร A กลัวบาป ก็ทำเพื่อตัวเองนะครับสิ่งที่เขาทำมีคนเดือดร้อนหรือไม่การที่เขาไม่ขโมยเงินคนเนี่ยก็ไม่มีคนเดือดร้อนแน่นอน เราก็เลยสรุปได้ว่า ทำเพื่อตนเองไม่มีใครเดือดร้อนถือเป็นการกระทำในระดับปกติอ่ะก็จบในสามคำถามนะครับ ไปที่สองภาพที่สองครับผม อ่าภาพที่สอง B เก็บกระเป๋าเงินได้แล้วนำไปประกาศหาเจ้าของเพราะสงสาร B เก็บกระเป๋าเงินได้แล้วนำไปประกาศหาเจ้าของเพราะสงสาร คำถามที่หนึ่งก็คือ B ทำเพื่อใคร อ่าเขาสงสารคนที่ทำกระเป๋าหายแสดงว่าเขาทำเพื่อผู้อื่นสิ่งที่เขาทำมีคนเดือดร้อนหรือไม่ไม่มีถือเป็นการกระทำในระดับใดถือเป็นการกระทำในระดับดี นะครับ ภาพต่อมา C เข้าเรียนตรงเวลาเพราะกลัวครูดุ C เข้าเรียนตรงเวลาเพราะกลัวครูดุ C ทำเพื่อตนเองครับเพราะเขากลัวครูดุนะครับ สิ่งที่เขาทำมีใครเดือดร้อนหรือไม่ไม่มีเพราะเขาเข้าเรียนตรงเวลาถือเป็นการกระทำในระดับปกตินะครับแต่ถ้าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ J เข้าเรียนตรงเวลา ไม่อยากให้ครูดุกลัวเพื่อนเสียเวลาเรียน J เข้าเรียนตรงเวลาเพราะไม่อยากให้ครูดุแล้วเพื่อนจะเสียเวลาเรียน อันนี้ J จะทำเพื่อผู้อื่นเพราะคิดถึงเพื่อนเพราะเพื่อนจะเสียเวลาเรียนเนี่ยคิดถึงเพื่อนทำเพื่อผู้อื่นการกระทำของเขาไม่มีใครเดือดร้อนก็จะถือเป็นการกระทำในระดับดีทันทีแล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูเจตนาด้วยว่าทำเพื่อตนเองหรือทำเพื่อผู้อื่นนะครับต่อไปครับมากินขนมกัน นี่ นะครับ เคหยิบขนมกลับบ้านเพราะน้องอยากกินแต่ตนเองไม่มีเงินซื้อ เคหยิบขนมกลับบ้านเพราะน้องอยากกินแต่ตนเองไม่มีเงินซื้อ อ่ะเคทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อน้องสิ่งที่เขาทำมีคนเดือดร้อนหรือไม่มีแน่นอนเลยนะครับไปหยิบขนมของคนอื่นโดยไม่ที่ไม่ได้บอกกล่าวเนี่ยเจ้าของเดือดร้อนแน่นอนก็จะถือเป็นการกระทำในระดับชั่วทันทีเห็นไหมครับถึงแม้การบางสิ่งบางอย่างที่เราทำเพื่อผู้อื่นแต่ถ้ามีคนเดือดร้อนก็จะเป็นการกระทำชั่วเราต้องหลีกเลี่ยงนะครับ อ่ะต่อไป L ปลอบใจคนไข้เพราะกลัวอาการทรุด L ปลอบใจคนไข้เพราะกลัวอาการทรุดมันเป็นอย่างนี้ครับคนไข้บางคนเนี่ยจิตใจเขาอ่อนไหวเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรเนี่ยบางทีอาการทรุดฮวบฮาบเลยครับเพราะฉะนั้นเจตนาในข้อนี้ L เนี่ยเขาคิดถึงผู้อื่นคิดถึง กลัวคนไข้จะอาการทรุดเขาเลยไม่ได้เขาเลยปลอบใจและอาจจะไม่ได้บอกความจริงไปทั้งหมดนะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีใครเดือดร้อนหรือไม่ก็ไม่มีนะครับเพราะเขาพยายามจะรักษาชีวิตรักษาอาการของผู้ป่วยให้ดีที่สุดก็ถือเป็นการกระทำระดับดีนะครับเราต้องดูเจตนาของเขาด้วย ต่อไป M ขยันทำงาน เพื่อจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น M ขยันทำงานเพื่อจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ อ่าเขาทำเพื่อตัวเขาเองครับอ่าเขาจะเอาไว้ใช้ยามจำเป็นสิ่งที่เขาทำไม่มีใครเดือดร้อนถือเป็นการกระทำในระดับปกติ แต่ถ้าเกิดเขาเก็บตังค์เพื่อพ่อแม่เนี่ยก็จะถือเป็นการกระทำระดับดีทันทีเลยนะครับ โอ ทำอาชีพผิดกฎหมายเพราะอยากมีเงินส่งไปให้พ่อแม่เยอะๆโอทำอาชีพผิดกฎหมายเพราะอยากมีเงินส่งไปให้พ่อแม่เยอะๆนะครับอ่าอันนี้ทำเพื่อใครทำเพื่อพ่อแม่นะครับแต่การทำเพื่อพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีทุกครั้งไปถ้าเราทำในสิ่งที่ผิดลองมาดูข้อสองกันครับการกระทำของเขามีใครเดือดร้อนหรือไม่อ่ามีนะครับมีคนที่เดือดร้อนเลยเนี่ยก็คือ คนที่เขาซื้อยาเสพติดหรือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะก็จะทำให้เขาร่างกายเสียสุขภาพนะครับและพ่อแม่ของตัวคนขายเองเนี่ยทั้งโอเองทั้งคนที่มาซื้อเองก็จะเสียใจ นะครับที่ลูกทำสิ่งผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นพอมีคนเดือดร้อน ก็จะกลายเป็นการกระทำในระดับชั่วทันทีเลยนะครับ คิว คิวเอาถังขยะส่วนรวมของโรงเรียนไปใช้ในห้องเรียนของตนคิวเอาถังขยะส่วนรวมของโรงเรียนไปใช้ในห้องเรียนของตนนะครับคิวทำเพื่อใครทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อห้องเรียนของเขา การกระทำของเขามีคนเดือดร้อนหรือไม่มีครับก็คือโรงเรียนเนี่ยเดือดร้อนเลยเพราะว่าขาดถังขยะนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำของเขาก็จะถือเป็นระดับชั่ว นะครับ เราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมไว้ด้วยนะครับ เป็นหลักเลย แก้ว ซื้อก๋วยเตี๋ยวรับประทานเพราะหิวแก้วซื้อก๋วยเตี๋ยวรับประทานเพราะหิวนะครับอ่าอันนี้แก้วทำเพื่อตัวเขาเองเขาหิวนะครับ ทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ไม่มีนะครับถือเป็นการกระทำในระดับ ปกติ แต่ถ้ามากินในเวลาเรียนเนี่ยมีคนเดือดร้อนแน่นอนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูเวลาด้วย ต่อไป ชื่ออะไรดีคนสุดท้ายอ่ะชื่อเค้กแล้วกัน เค้ก อ่าทำความสะอาดห้องเรียนในวันที่ไม่ใช่เวรของตนเค้กทำความสะอาดห้องเรียนในวันที่ไม่ใช่เวรของตนเค้กทำเพื่อส่วนรวมครับไม่ใช่เวรของเขาแต่เขาก็อุตส่าห์มาช่วยทำนะครับการกระทำของเขาไม่มีคนเดือดร้อนถือเป็นการกระทำในระดับดีนะครับอ่า ทีนี้พอนักเรียนแยกแยะได้แล้วนักเรียนก็ไปทำใบงานฉบับนี้ได้แล้วนะครับ อ่านักเรียนอ่านข้อความด้านหน้าและด้านหลังนักเรียนต้องเขียนว่าเป็นการกระทำในระดับดีปกติหรือว่าชั่วเขียนไล่เรียงลงมานะครับโดยนักเรียนใช้สามคำถามที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ก็คือคำถามที่หนึ่ง อ่าทำเพื่อใครคำถามที่สองมีใครอื่นเดือดร้อนหรือไม่และคำถามที่สามสรุปแล้วมันเป็นการกระทำในระดับใดนะครับทีนี้เนี่ยความรู้ต่างๆที่ครูสอนมาวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จบแค่ว่าเอาไปใช้ในใบงานหรือเอาไปใช้ในการทำแบบทดสอบนะครับแต่คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนำไปวิเคราะห์แล้วก็ใช้จริงในชีวิตประจำวันการที่เรารู้ผิดรู้ชั่วรู้ดี เนี่ยแล้วเราก็นำมันไปปฏิบัติก็คือไปเลือกทำเฉพาะเรื่องที่มันเป็นปกติกับเรื่องที่มันดีส่วนเรื่องที่เป็นความชั่วนี่ให้หลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดนะครับแล้วชีวิตเราก็จะประสบกับความสำเร็จเจริญก้าวหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการสอนได้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ